สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นทางใกล้ทางไกลลาวไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมื้อนี้บ่าวลดจะมาทอด ปีกไก่และก็อ่า เนื้อหมูติดกระดูกหน่อยๆพี่น้องเนาะ แล้วก็จะมี ส้มตำหรือว่าตำหมักหุ่งบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้อง อันนี้จะเป็นอ่า ปีกไก่กับอ่าหมูทอดพี่น้องเนาะหรือว่าหมูติดกระดูกนะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเนาะ มาพี่น้องมา มากินนำกันเด้อพี่น้องเนาะแซ่บๆนำกัน หมากลิ้นไหม้หรือว่าหมากลิ้นฟ้าพี่น้องเนาะ กินกับส้มตำแซ่บๆพี่น้อง นี่ ขมหน่อยๆพี่น้องบ่ขมแห้งเพราะว่า อ่าแต่ละต้นนี่จะขมบ่คือกันพี่น้องเนาะ ก็แล้วแต่ละพื้นที่ว่า หมากลิ้นฟ้าหรือว่าหมากลิ้นไหม้ มันจะขมแห้งขมอ่าบ่แห้งปานใดพี่น้องแต่ของบ่าวลดนี่ ขมหน่อยๆเนาะ ก็กำลังดี พี่น้องมาๆพี่น้อง มาฮอดนี้บ่าวลดก็จะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้พี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง บ่าวลดก็ขอบุญขอบคุณเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลดเนาะ ชมคลิปบ่าวลดจนจบเนาะ